สวัสดีครับ อาจารย์ออมทรัพย์ HR School ครับ วันนี้อาจารย์ออมจะมาพูดคุยกับพวกเราเรื่องความสำคัญของ JD หรือ Job Description เครื่องมือในการทำงาน HR เครื่องมือในการบริหารทรัพยากรบุคคลในองค์กรเนี่ย JD หรือ Job Description เนี่ยมีความสำคัญมากกว่า 50%ในบรรดาเครื่องมือทั้งหมดทำไม JD หรือ Job Description ถึงมีความสำคัญ ก่อนอื่นอาจารย์จะพูดถึงคำว่า put the right man to the right job put the right man คืออะไร วางคนที่เก่งที่ potential ให้ทำงานอะไร right job คืองานที่ถูกต้องเหมาะสมคำว่า right job ยิ่งมาในปัจจุบันคืองานคือความต้องการของนายจ้างของ owner ของผู้ถือหุ้น ที่ต้องการให้องค์กรเนี่ยมีรายได้มีผลกำไรเท่าไหร่ แล้วจะต้องเอาความต้องการตัวนั้นมาใส่ไว้ในอะไร ผ่านไปทางความต้องการผ่านไปทางเป้าหมายหน่วยงาน และส่งต่อไปถึงเป้าหมายรายบุคคลที่เราเรียกว่า job description นี่แหละที่เราเรียกว่า right job ในอดีตเราก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญอะไรนะครับ พนักงานก็ทำงานตามเพื่อน ตามพี่ ตามคนที่ลาออกแล้วตัวเองใช่ไหมตัวเองมาทำแทน ซึ่งถูกต้อง เต็มที่เป็นงานหลักหรืองานรองก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็ยังคลุมเครือว่าเป็น right job หรือไม่อ่ะคราวนี้มาดูว่า พลังแห่ง JD อ่ะช่วยองค์กรช่วยบริษัททำเป้าหมายให้บรรลุผล มีผลกำไรที่บอกมีความสำคัญตั้งเกิน 50%เนี่ย อาจารย์แยกออกมาได้ 6 รายการ รายการที่ 1 JD เป็นหัวใจเป็นเส้นทางสายกลยุทธ์ เพราะมันคืออะไร มันคือการเชื่อมโยงเป้าหมายองค์กร เป้าหมายหน่วยงาน ลงสู่เป้าหมายรายบุคคล ผ่าน JD ผ่านงานหลักที่พนักงานทุกคนต้องทำทุกวัน นี่แหละ ที่เรียกว่าพนักงานทุกคนช่วยองค์กรขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายผลกำไร ที่เราเรียกว่า profit นะ organization นะครับ หรือ profit company ตัวที่ 2 จากตัวที่ 1 นั่นแหละ เมื่อเราเริ่มทำงานมากขึ้นทำงานหลักมากขึ้น เป้าหมายใหญ่ขึ้น ก็ต้องมีขีดความสามารถ JD มันจะไปนำไปออกแบบขีดความสามารถหรือ competency เป็น core competency functional competency หรือ managerial competency เป็นไปได้ที่ JD เมื่อมันใหญ่ขึ้นมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ นั้นงาน training ก็ต้องจัด IDP แล้ว ก็ต้องทำ training roadmap แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ย พอเรามี JD เชิงกลยุทธ์ เราไม่ต้องทำ training need survey แล้วนะครับ เป็นเครื่องมือของ HRD ได้อย่างดีเลย ต่อไปอันที่ 3 อันที่ 3 คือมันเป็นเส้นทางสายต้นทุนเลย JD นำมาใช้ประเมินค่างาน ในการทำประเมินค่างานเพื่อทำโครงสร้างเงินเดือนหรือเพื่อ นำเสนอเงินเดือนให้พนักงานแรกเข้า เราเอา JD มาประเมินค่างาน เพราะงานเก่ากับงานที่ใหม่มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องขอเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นดังนั้น JD จะถูกเอามาประเมินค่างานเพื่อเรื่องของการให้ตำแหน่งให้เงินเดือนและให้ค่าตอบแทนต่างๆ ต่อมา อันที่ 4 แน่นอน JD เมื่อประเมินค่างานแล้ว เราจะได้ workload ไปด้วย workload คืองานตาม SOP งานตาม WI แล้วมันจะเอาไป manage เอาไปจัดการเรื่องกำลังคนได้เหมาะสมไม่มีคนมากเกินไป แล้วก็ตัวที่ 5 คือเรื่องของ Recruit แน่นอนนะครับ งาน Recruit มันต้องเริ่มจาก อะไร ต้องเริ่มจาก Job Description ที่เป็น Live Job เราจะต้องเอา WI เอาสเปค เอาขีดความสามารถ เอา KPI มาทำงานคัดเลือกสอบสัมภาษณ์ เพื่อให้ได้คนตามตำแหน่งงานที่เราต้องการ สุดท้ายนะครับ มาใช้ในเรื่องของการประเมินผลงานแน่นอน JD มันจะต้องมีตัวชี้วัดมี KPI เราจะเอา KPI ของ JD ในแต่ละปีเนี่ยเอามาประเมิน นะและประเมินแบบเรียลไทม์ดังนั้นใบประเมินผลงานมันจะต้องลิงก์กับ JD อันนี้ทั้งหมดทั้ง 6 เดี๋ยว EP ที่ 4 จะมาขยายความต่อไป EP ที่ 3 จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ